เป็นเด็กแล้วจะเอามาจากไหนวงกราหารามาตะสุปติถ้าจะมาถามเลขปรมาเตสุปไตยก็ฟังไปเรื่อยๆปรเมเตียสุมาตวยอารามตายถ้าอยากรวยปรมาตวยสุปตา
พี่โทษครับ
ให้พร้อมกันถือศีลห้าและศีลแปดปรเมเตียสุปติตอนสังขารนี้กำลังพูด
บรรยายธรรมอยู่ที่ไหนครับ
ยังไม่มีใครรู้นะแต่
เทศเสกบรรยาย แล้วท่านทั้งหลายปรมาตาสุปตา
ผมได้สัมผัสตรงนี้ก็เลย
ถ้าเป็นวันที่15ปรมาตาสุปตุอารเมเตพระเทศไม่จบก็ปรมาเตก็แปลห้องน้ำอารามโตโทรไม่ได้ก็ไลน์ไป
เดี๋ยวผมบอก
<coughs> พันคุณพันประหันตันสุบเตียน โอ้ท่านถ่ายรูปอยู่ทะเบียนสงสัยจะออกตรงนี้ละอายุของท่าน65เอาศูนย์ใส่แล้วจะเป็นยังไงอารามตาสุปตาพระพุทธเจ้าปรมาตาเยโตพระพุทธเจ้าปรมาตากุมารนั้นปรมาตาสุปเตอารามตาสุปตองมีใบโบรองเดินได้7 ก้าวเดินได้7 ก้าวจะถอยหน้าหรือจะไปหน้าหรือจะถอยหลังอารามตังจะได้ตังไม่ได้ตังกระยตะสุปเตอลูกปืนลูกระเบิดประมาเตินอาตมาไม่เอาอารามตินขอสินธรรมพระพุทธเจ้ามาป่าหมอผู้เทศเสกให้บรรยายประมาตาสุปตองอย่าคล้องอย่าขัดอุดอัดมุดมัดปรมาติสิ่งที่ไม่ดีอย่าเข้าร่างอย่าเข้าสังขารอารามติงเสียงนี้ปรมาตาสุปไตยอินเดินนอนนั่งปุกราบตุปุเรียชัยยมบาเดดัมโบเดนังบากานาหาโตโกกโตขอให้เป็นโชคขอให้เป็นลาภอารามาตาก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์นะลูกหลานคนการยาตาตื่นเช้ามากราบก่อนที่นอนขอบพระคุณไปเจ้าข้าอารามาตาที่นอนหลับทั้งคืนนิมิตฝันปรมาตาสุมาตาอรหันโตโสปรมาโตโกมะกรยติวันนี้ปรหันตนส้นมกรมาตาสาธุ ติดหนี้ธนาคารติดหนี้ธกสวันลดปรมาตดสุปตอกส่งลูกไปนอกกระบตอกไม่มีปัจจัยยืมธนาคารก็ไม่ได้ปรมาตะสุปตูวันนี้ฟ้าดินเป็นพยานเจอแล้วอาจารย์หนูเดือนชัยทวิจโยอรามตะสุปตอนแต่ก่อนเรียกว่าปู่หนูเดือนชัยทวิจโยอาจารย์หนูประธานตนสุบรมติณบัดนี้เปลี่ยนเขาเปลี่ยนกันทั้งหมดแล้วว่าหลวงพ่อ765กลับมาเหมือนเดิมเจริญธรรม
ครับคุณพ่อ
ขออนุญาตเนื่องจาก <coughs> ท่านเจ้าคุณพระเทพรอท่านอยู่เพื่อจะฉันเช้า เพราะนั้นเดี๋ยวท่านหงุดหงิดพระเดชพระคุณหลวงปู่
อามะพันเต
ขออนุญาตท่าน
บัดนี้ขออนุญาตหลวงปู่ให้สัมภาษณ์ในการที่เดินทางมาครั้งนี้ หลวงปู่มิได้มาให้เลขให้หวยแต่หลวงปู่มาอธิษฐานพุทธาภิเษกเหรียญของหลวงปู่ให้กับเจ้าคุณจึงให้หลวงปู่สัมภาษณ์สดครับผม1 วินาทีครับผม
หลวงปู่ที่มาในวันนี้มาเนื่องในโอกาสไหนครับปู่
ก็พอดี
ท่านเจ้าคุณ
อาตมาเองก็ท่านเจ้าคุณ
พระเทพ
ก็ยังพระเทพ
ประสิทธิมนต์
ท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์
พระเทพประสิทธิมนต์ ท่านนิมนต์มา
ท่านนิมนต์มา ก็เลยให้ท่านปลัด
มานัต
มานัสหรือว่าหนิงหน่อง
ยานมานัตโต
ก็ไปนิมนต์ด้วยตนเองอาตมาก็อยู่วัด ก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอาตมาเป็นพระเล็กพระน้อย อยู่แบบ พอเพียงพระหันตะสมเดวิสัพตานแต่สังขารนั้นปริยตาก็มนุษย์เนาะ ก็มีความโลภความอยากความหิวพระหันตะสปิติวิสารบไต ขอปรมาตาประกาศก่อนปรมาตอนสมตาก่อนสัมภาษณ์ที่นี่อรมตะสุปตางการจะได้เดินทางมาที่นี่อรมตะสุปรมาตุนท่านพระเทพเจ้าคุณปรมาตุนสมตา อรมตะทำพูดทำเทศทำเสกทำบรรยายของสังขารนี้อรหันตะสุปรหินะมาเตก อรหันโตสุปรหินะมาตาความรู้ทางโลกอรมตะสุปตบก็จบแค่ป.3 ครึ่งอรมตีป.4 นั้นเอาไก่แลกออกแม่ว่าโสมระอตะสุปรมาตันหลังจากนั้นไม่ได้เรียนอะไรอรมตะพ่อแม่แตกแยกทางกันปริยตันสุนมาตาอาตมาก็อยู่กับยายกับตาพระมตะสุปไตยอรหันตะสุปริหินอมไตเราหายังไม่ได้อาศัยผู้อื่นมากินมาฉันมาทำมาทานอรหันตาสุปริหินะมาตะสุปตาตาก็สอนอรหันตอนส้นบตะยายก็บอกออกมากระหะตะสุปตนเกิดมาเป็นคนต้องอดทนนะหลานโสสารานมานการตนสุบรบตัมพอมาเรียนธรรมมีอุปชาอาจารย์อารามตะสุบตองกินเดินนอนนั่งเป็นการบำเพ็ญภาวนานะหนูเดือนผู้ทำฟั่นเต็มไทยสงเป็นผู้บอกขันติและอดทนวิริยะคือความเพียรให้มีสติทุกอริยบทนะลูกการแสดงอะไรปรมตะสุปตวดการสวดศีลสวดธรรมนั้นทุกภาษาเป็นบทบาทพระคาถานะลูกอรหันตอนสุปตูพ่อปู่สอนไว้อย่างนี้อรหันตะสุปรมาเตือนเห็นผู้อื่นงุ้งงักปรมาตักสุปตัมอรหันตนสุปรมาเตือนก็สรรเสริญยนยอวสาธุสิ่งที่ว่าไม่ใช่ไม่มีสิ่งที่ว่าไม่ดีอย่ามีแก่ข้าพเจ้าอรหันตนสุปรมาติมาครั้งนี้ปรมาตาอรมตนผู้ไปนิมนต์ปรมาตนสุปรมาตานคือปรมาตะสุปริหินมาตาสุปเตตอรมตุนเจ้าคุณหรือสมเด็จพระเทพปริเมเตสุปติอรมาไตใช้ปรมาตะสุปตองหนิงนองปรมาตองสุปเตือนไปเชิญหม่ำจกมกมาพระหันตะสุปรมาเตียนพระหนูเรียนชัยธรรมริโยพระหันโตสุปตานสังขารนี้พระเจ้าข้า
มาอธิษฐานจิตเหรียญ
มาครั้งนี้ปรมาตาสุปรมาติตก็มาอธิษฐานจิตปริเมติสุปตานอย่างความต้องการปริยตานสัมมรบตุตของมนุษย์
เหรียญรุ่นอะไรรุ่น เหรียญของหลวงปู่
อสมรมาตานแต่สังขารไม่มีอะไร อรหันตนสมติปัจจัยสี่ต่างคนปรารถนาอรหันตนสปรมาไตยทรัพย์ภายในนั้นคืออะไรทรัพย์ภายนอกนั้นคืออะไรอรหันตสุปรหินะมาตาสุปไตยทรัพย์ภายในก็คือศีลธรรมพระพุทธเจ้าพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้รู้คุณปรมาตันสุมาตามแม้นเขาเอาน้ำหรือให้ที่อยู่ที่อาศัยเราไปที่ไหนปรมาไตยมีคนถวายปัจจัยหนึ่งอรมาตะสุปตามเช่นว่าอรมาตามให้น้ำดื่มปรมาตามที่ไม่มีสารพิษสองปรมาตองให้ที่หลับที่นอนที่พักผ่อนสามปรมาตามสุปตาให้ยารักษาโรคอัตโตมหารมะตะสุปรมาตาให้ความสุขด้วยความเมตตาใจถึงใจปรมาตุอรมาตาสุมาตุจะบรรลุปรินิพพานหรือปรมาตนอรหันต์แต่พระองค์นี้กำลังหันหาว่ากุฏิอยู่ก็ไม่มีวัดอรมตัดก็ยังเป็นป่าเขารำเนาภัยอรมตาเขาก็จะไล่ปรมาไตสุปตาเขาบอกว่าพระผีบ้าปรมาตาสุปรมาตวดสวดอะไรก็ไม่รู้ปรมาตาลงไปบิณฑบาตชาวบ้านก็บอกว่าอย่าไปใส่บาตรให้มันนะพระหันตะสุปตูตกูขึ้นไปดูแล้วไปเจ็บเห็ดได้ยินเสียงพูดปรมาตวดสุปเตกเสกใส่ไม้อีกตังหักตังมะตังมาตังสูตังกูมันนี่ยูโรดอลลาร์นะมีนะมาอรมาตังตังไม่มาพระไม่มีวัตถุอุมกรมาโตมโยมไม่มาพระไม่มีวัตถุอุมรมาตาวค่าน้ำค่าไฟปรมาไตหนาไตไฟก็ไม่พอถนนก็ไม่ได้ปรมาไตสุปตนทางขึ้นทางลงปงกรบตันทางไปสวรรค์ช่างไปยากอรบตะสุปไตไปลำบักกรบตะถึงปะไกอรมาตกทางนรกโอ้มันเทียนดีซะเกินมีทางลาดยางประเวียต่างสุปแตเข้าไปในห้องแอร์มามะมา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 ปรมตะสุปตะมะโอมิมะอิมิมะมะมะมามามาอุอาอีอีปรมตะสุปเตอรหันตอนสุปริญญาตาสามกริยาตุก่อนพูดก่อนเทศก่อนเสกก่อนบรรยายก่อนจะได้ทักทายได้มันเป็นเช่นนี้พระเจ้าค่ะยกอ้อยอคูปงกรมาตาพ่อบอกว่าทุกภาษานะโลกเป็นบทบาทพระคาถาถ้ามานองมาแนงลงกับอุปมับสรมาตายจะขยายความออกแปลออกปรมตะสุปแต่แต่ไม่แปลไปถ้าไม่ใช่ปากนี้พูดออกไม่ได้อรามาตบกบปรมาตาถ้ายังไม่จบใครถามก็ตอบไม่ได้อรามาตะสุปรหินามาไตใครอยากไปก็ไปข้าพเจ้าอยู่ที่นี่นะมีนะมานะชาริติโสมินะตังสรนังคัจฉามิอิติปิโสภควา ข้าพเจ้ากับผมอรหันตนสมบัติไตพระเดียนชัยปริมาไตสุปเตาที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นอรามาเตพระเตพระมุนีประหันตนพระคุณอรหันตนสมบัติตันของท่านปริยตันสมบัติเตียงได้ยินเสียงมโนมแนงอรามาตัดก็ให้พระประหลัดปริหันตัดสุปริหินะมาตังหนิงอองนี้ปรมาตาสุปไตที่จำได้อรามาตนปนิมนต์มาครั้งนี้ปรมาตะสุปเตียนได้ยินว่าอรามาตามีเหรียญให้อธิษฐานจิตปริเมติสุปโกรมตาณที่นี้อรามาตะสุปตังไม่ได้หวังอะไรอรหันตนสุปรามาไตสุปรเมเตแล้วแต่พ่อแต่แม่เถรานุเถระอรามตะสุปรามาเตนอย่างกับท่านไปเห็นมาแล้วที่วัดยังไม่มีอะไร อรมตังพระดังที่ไหนปรมาไตสุปไตอันนั้นมันเป็นเลขยันปริยตันสุนมาเตกรางวัลที่หนึ่งออกกรมาตอกเหมือนกับตะพุทธปรมาตุทุบโต๊ะข่าวปรมาตาสุปตาเหมือนกับปรมาตาสุปริหิตนามานาน้องไอ้สารวัตรไอ้ปรมาไตธรรมโกอย่างที่เขาพูดกันนั่นแหละอัตโตมกติมาวันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวโอมกระมตะสัปรมติมาดีอัตโตโมกรมติไม่ได้มาใบเลขไม่ได้มาใบหวยถ้าอยากจะรวยปรมาตกอายุคงจะ60อุปมกริมติสุปรมาตา5 โมงก็คือ11ปริเมตจะได้ฉันข้าวหรือเปล่าถ้าเฝ้ากันอย่างนี้อรมตะสุมตินถ้าไม่ได้กินพระก็หมดแรงอรมแตงแซงมาไตหารมตะสุบตอกใกล้หมู่วันหวยออกเธอก็ว่างวดนี้ต้องคักคักปรมตะสุปไตอยู่ไกลคงไม่ไหวต้องไปใกล้ๆได้กราบเท้าสักทีอรมตะสุปตาคนนั้นก็กราบคนนี้ก็กราบปรมตะกลัวผ้าหลุดก็เลยมัดไว้764ปรหตะสุมติคิดดีทำดีอยู่ดีกินดีไปดีปรมตะสุปตุนบุญปรมีสัมปันโนอิติปิโสภความาด้วยความเมตตาปรมตันท่านก็เมตตาฉันสังขารนี้ปรมตาลูกกำพร้าพ่อแม่ยั่งมัดอัตโตมรามตันท่านประหลัดเอ้ยอรมตันอย่างกับท่านไปเห็นปริเมเตนส้นมาตีอรมตาถ้าไปถึงเวลาไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าฟ้าดินเป็นพยานสังขารนี้ไปด้วยจิตด้วยญาณด้วยสังขารปริยตานสัมมาโกกรมตัมทำพาพูดทำพาเทศทำพาเสกทำพาบรรยายอรามตะสุปติงรางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะออกฟัง เป๊ะเป๊ะตรงเป๊ะมารมาเตียดไม่ผิดไม่เพี้ยนและไม่ผิดกฎหมายปรมาเตตก็ไม่ผิดระเบียบฟังให้ดี รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16มิถุนายนเลขสิออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ก็มีอยู่แค่นี้ละพระเจ้าข้าอาตมาเอวังหิวข้าวแล้วเจริญพร
เจ้าคุณท่านรอฉัน
พระอาจารย์ครับมาอยู่นี่วันกี่วันครับ
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงเดี๋ยวดูกำหนดเดี๋ยวดูกำหนดกับท่านเนี่ย
มาพักกี่วันครับ
เพิ่งมาถึง
ท่านรออยู่เจ้าคุณรอนิมนต์